มีข่าวล่าสุดที่ต้องรีบมาแชร์กันเลยนะครับ ก็คือเมื่อวานเนาะที่เวลาอเมริกานะครับผมมาร์คได้มีการ announce product ใหม่นะครับผมหลายตัวมากๆที่เขาเล็งว่าจะเอามาช่วยในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้คนติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นนะครับ มีฟังก์ชันหลายอย่างมากที่น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเรา หรือแม้แต่ตัวผมเองโดยส่วนตัวนะ ก็เลยคิดว่าต้องเอามาแชร์กันอย่างด่วนนิดนึง ไม่สามารถรอ Facebook News วันศุกร์ที่ปกติเราจะขึ้นกันได้นะครับผม ฟังก์ชันที่มาร์คเอามาโชว์กันมีอะไรบ้างนะครับ ไล่กันทีละอันเลยแล้วกัน ขออนุญาตอ่านให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับผม อันแรกนะครับสำหรับคนทำเพจอย่างผมเนี่ยหรือว่าใครที่ทำ Facebook Live บ่อยๆเนี่ยเราต้องเชิญแขกเนี่ยก็จะแฮปปี้มากๆกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า Live With นะครับ ฟังก์ชัน Live With ก็คือเราสามารถชวนเพื่อนขึ้นมาไลฟ์ใน Facebook ได้ ซึ่งแต่ก่อนเคยมีแต่ว่าฟังก์ชันนี้ถูกตัดทิ้งไปเมื่อประมาณตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ Facebook นำฟังก์ชันนี้กลับมาไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดนะถึงอยู่เอากลับมานะครับ แต่ว่าก็ทำให้เราอย่างเราสะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมใครจะทำไลฟ์ที่ต้องคุยกับคนอย่างน้อย 2 คนขึ้นไป จะต้องจ่ายตังค์อย่างน้อย 15 เหรียญบน Zoom หรือว่ากับ StreamYard หรือว่า BeLive นะครับผมที่มีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20-25 เหรียญเนี่ยก็เท่ากับฟรีละนะฮะคิดว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะปลื้มมากๆ และทำให้ อัตราการใช้ Facebook Live ใน Facebook สูงขึ้นนะครับนั่นคือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่ 2 ขอเป็นเรื่องของ Messenger แล้วกันก็คือมีการเพิ่มฟังก์ชันที่ชื่อว่า Messenger Room ที่ทำให้เราสามารถทำกลุ่มวิดีโอแชทและแถมไอ้เจ้า Messenger Room เนี้ยสามารถ gen ลิงก์แล้วชวนเพื่อนจากใน Instagram นะครับหรือใน Facebook หรือจาก WhatsApp อย่างเงี้ยเข้ามาแจมกันได้ด้วยนะครับ เพราะจริงๆ อันนี้มันจะสอดคล้องกับฟังก์ชันหนึ่งที่ Facebook มีการทำไว้คือความสามารถในการแชทข้ามแพลตฟอร์มกันได้ ระบบของ Facebook ตอนนี้มีการรวมการแชททุกๆที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Messenger WhatsApp เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกันแล้วหลังบ้านเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราสามารถใช้ ดึงเพื่อนจากที่อื่น ให้คลิกลิงก์แล้วเข้ามาแชท ร่วมกันได้ถ้าอยู่ในเครือข่ายของ Facebook นะครับนั่นคือฟังก์ชันที่ 2 ที่เพิ่มเข้ามานะครับทีนี้มาที่เรื่องของ IG บ้าง IG เนี่ยผมพูดไปแล้วเมื่อวันศุกร์ก็คือฟังก์ชันการสามารถดูไลฟ์ได้บนเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ก็มีและ Live Content on Desktop เนี่ยสามารถดูได้แล้ว แต่มีเพิ่มเติมอีกก็คือเราสามารถที่จะขึ้นตัวไลฟ์วิดีโอบน IGTV ได้ด้วยนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าทาง Facebook ทำมาเพื่อต่อกรการเติบโตของ TikTok ที่โตไม่หยุดแดงฉุดไม่อยู่จริงๆ ในช่วงที่คนเบื่อๆอยู่บ้านด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่ชัดเจนเลยสำหรับจาก Facebook ว่าไม่ต้องการที่จะเสียแชมป์จากตรงนี้ออกไปนะฮะ นั่นก็จะเป็นฟังก์ชันที่ 3 4 นะ 4 ตัวแล้วเนาะ นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ มีเปิดให้เราสามารถที่จะทำวิดีโอคอลจากเดิมทำได้ 4 คน เพิ่มเป็น 8 คนแล้วใน WhatsApp นะครับ ก็ทำให้ความสามารถในการที่เราจะทำพวกวิดีโอกรุ๊ปแชทต่างๆใน WhatsApp เนี่ยดีขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องออกไปใช้ Zoom หรือว่าอย่างอื่นที่แชทในปริมาณมากๆได้ แล้วยังมีความสามารถในการเปลี่ยน background ข้างหลังนะครับใน Messenger เพิ่มเติมเข้ามาด้วย อันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่ดูเลียนแบบ Zoom เนาะ อันนี้ก็จะลิงก์กับที่เขามี Messenger Room นะรวม Messenger Room กับไอตัวความสามารถในการเปลี่ยน background ด้านหลังคล้ายๆ Zoom ออกมาได้เนี่ย คิดว่าจะทำให้ user leakage ที่ไหลออกมาจาก Messenger ไปใช้ Zoom เนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับผม มี virtual date on Facebook Dating คือถูกใจใครไม่จำเป็นต้องไปนัดเดทกันข้างนอก สามารถที่นัดวิดีโอคอลกันผ่านทาง Facebook Dating App ได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือมีการขยายบริการ Messenger Kids ออกไปเป็น 70 ประเทศแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยใช้งานเองนะว่าการขยายตรงนี้จะทำให้เด็กคุยกันได้มากขึ้นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก็ให้รู้แล้วกันว่าเป็นฟังก์ชันประมาณนี้ สรุปรวมจากสิ่งที่มาร์คประกาศมาในโพสต์นี้นะครับ ก็คือต้องการจะเน้น Product ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะทำ Live Communication กันบนเครือข่ายของ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger WhatsApp Instagram ได้ง่ายขึ้นมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็ต้องการลดการสูญเสีย User ไปหาพวกคู่แข่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่า StreamYard หรือว่า BeLive นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อกรของ Facebook ในช่วงโควิด -19 นี้ที่อยากนำมาแชร์กันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครที่อยากจะไปดูวิดีโอตัวเต็มของมาร์กนะครับนี่ที่เขาโชว์เป็นตัวหลักนะครับ จะได้สามารถไปดูกันเองได้ว่าตัววิดีโอตัวเต็มเนี่ยมันโชว์ฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างหน้าตาของการทำงานฟีเจอร์เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็สำหรับ Facebook Version Breaking News นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครที่มีไอเดียอะไรเพิ่มเติมหรืออยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถมาถามกันได้นะครับผมถ้าที่ผมเช็คดูตอนนี้หลักๆ ฟังก์ชันที่เขาประกาศมาออกมาเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับผมแต่มีบางอย่างที่เปิดใช้งานได้แล้วอย่างเช่น Facebook Live With เนี่ยตัวผมเนี่ยอัปเดตแอปเสร็จปุ๊บก็สามารถใช้งานได้บน iPad แล้วนะครับผมแต่ท่านอื่นๆ ทดลองแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน ถ้ามีข่าวอะไรที่ด่วนเดี๋ยวจะมาโพสต์กันแบบไม่ต้องรอ schedule อย่างนี้กันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ